ตอนนี้เราอยู่กันที่ แถววัดขุนสมุทรจีนนะครับ ไม่ได้จับคันเบ็ดมาสองเดือน ตอนนี้เอาสภาพมือมากายภาพครับผม เดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีผลงานไหม เราไปแค่ไปยืนเลยก็ได้ครับเดี๋ยวผมส่งให้เดี๋ยวผมส่งให้
ยกได้ป่ะนะ
ได้ได้ครับมือซ้ายได้อยู่
ว่าไงหนู
ทุลักทุเลทิพย์
เอ้ยทำเบ็ดไม่ได้เดี๋ยวหักใจเย็นใจเย็น
ไป
ดีดีใจไง
อันนี้ไม่ได้ไม่ได้
เนื้อพวกเนื้อพวกยามามั่งยาเขาให้ข้าวให้อะไรกินเนี่ย
เดี๋ยว
ได้ดีไม่อะไรให้หนูเลย
เหยียบหัวไปเลยใช่ไหมครับ
ครับ
อืม อ๋อน้าก็อยู่นี่ใช่ไหมครับ
เปล่าครับเจ้าของอยู่ไหนเนี่ย
อ๋อ โอเค
เนี่ยเดินตกได้เลยครับตกครับ
ฝั่งนี้ลูกนี้ใช่ไหมครับ
ระหว่างนี้ก็ได้
ร่มร่ม
อ๋อดีมีที่วางของมีอะไร
เดี๋ยวนะเข้าเหรอครับระวังก็ได้ผมยกเองฮะหนัก
ได้ได้ครับได้ มือซ้ายยากอยู่ อืมครับ
คือลูกมันยาวอย่างนี้นะแล้วข้างหลัง
ลูกยาว
ไอ้นั้นลูกอื่นไม่ไม่เกี่ยวเลย
นี่เลยลูกเนี่ย
ลูกเดียวเลยโอเค
ต้องดู
อยู่ข้างหลังอะส่วนมากปลาอยู่ข้างหลังนี่หมด
ได้เลยครับนะ
อืม
หลังกลางแล้วก็หน้าประตูประตูก็พอแล้ว ตีตรงนี้นะตีตีได้แล้วข้าง
มันจะเดินฝั่งไหนครับซ้ายขวา
ผมว่าเดินฝั่ง
ดูหอยเลย ทำหอยไว้
ฝั่งขวาก่อนไหมจะได้หน้าไม่
อืม
หน้าไม่ตามหน้าไม่สู้แดด
ฝั่งนี้เลยนะ
หน้าไม่
ก็ดีครับเพราะว่า เดินฝั่งฝั่งขวาดีกว่าหันหลังให้แดด
หลบ โอ้ยไอ้หนู
สายปูยังไม่รู้เลย เป็นเดือนละ จะลองเล่นหน้าประตูไหมครับหรือว่าไปก่อน
เดี๋ยวลองเอาได้ครับผมเอาของครับ
แล้วไปถือไหวไหมคนเดียว
ถือไหวแต่ผมว่าแบบนี้แหละไม่ได้ถือไปหรอก อะไรอ่ะทำไมเราขี้เล่นจังอ่ะ
ดีแล้วรู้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 แล้ว เออรู้แล้วรู้แล้ว
ไม่มีดิ
ขอเล่นเล่นแถวนี้ก่อน
ตกเลยนะครับเดี๋ยวผม
เออ พอแล้ว ลบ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  เออ <laughs> มาต้องตกปลาแล้ววันนี้ เอาเข้าไปเอาเข้าไป คือดีใจเรื่อง คือดีใจเรื่องอะไร ถามก่อน ไม่ได้ออกหมายนานครับเป็นไงล่ะ สนิมขึ้น วันนี้ก็ มาลอง กายภาพตัวเองนะครับ หลังจากที่ แขนหักไปสองเดือน นี่มือข้างที่เจ็บตีได้อยู่ ก็ เป็นว่าวันนี้ทริปกายภาพบำบัดของผมนะครับ กับมือข้างที่หัก ที่ยังไม่หายดี ก็ผ่านไปด้วยดีไม่หักเพิ่มนะครับก็ยังใช้งานได้อยู่ ต้องมีคลิปต่อไปแน่ๆเดี๋ยวมาดูผลงานกัน โอ้โห ยี่สิบกว่าตัวได้ ดูของน้าเป้ครับ ของน้าเป้ได้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ มีอีกประมาณสิบกว่าตัว รวมๆวันนี้น่าจะมีสามสิบนะครับน้าเป้เอาแล้วครับ
น่าจะ ได้ครับน่าจะใกล้เคียงเลยแหละ
อยู่แล้วครับ ค่ะ ตัวแรกมาแล้ว สนุกมากครับผมเหนื่อยอยู่
จื้อมากไม่ได้ครับผม
ร่างกายยังปรับตัวไม่ได้
มาแล้วนะเป้ตัวแรก
ไปเจอกัน อี พี หน้าครับผม
เหลาหรือเปล่า พาเข้าตอ พันตอครับ อืม ใส่ดีครับ ตัวแรกมาแล้วตัวแรกมาแล้ว สภาพแขนที่ยกไม่ได้นะครับ ทุกคน กัดป๊อป สวยๆ หาวิธีขึ้นกัน อ้าว
แบ็คไฟเหมือนเดิม
แบ็คไฟเหมือนเดิมครับ
โอ้โหแบ็คไฟ
เจ้าประจำยกก็ไม่ได้
มีคีย์ไหมนะ
ไม่มีครับแต่ว่าอยู่ในกระเป๋าแป๊บนึงโอ้ไซส์สวยไซส์สวยไซส์ดี ไซส์ดีนะครับทุกคน นี่ อาจจะทุลักทุเลหน่อย มือก็มีอยู่ข้างเดียว ปลากัดก็เยอะไม่ได้ ปล่อยปล่อยให้มันลากไปนะครับ
ให้มันเหนื่อยนะ
ให้มันเหนื่อยเอง
เดี๋ยวมันจบเอง
โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็น โอ้ยโอ้ยโอ้ย มือก็ไม่ค่อยจะดี โอ้ยมาแล้ว นี่ มันมากันสองคนกันนะเป้ คนหนึ่งขาไม่ดีคนหนึ่งแขนไม่ดี <laughs> ทุลักทุเลทิพย์มาก ต่อเยอะครับ โดนอีกแล้ว ไซดี สวยครับไซส์นี้ ตัวที่สองครับมาติดติด ได้เสียครับไซส์เท่ากันเลย โอ้ขอบคุณครับ อืม โอ้โอ้ แบบหนึ่งนะ อืม
เอาครับได้มาอีกตัว อ่ะพักไว้ก่อน เอาตัวต่อไป อึ๊บ อยู่หน้าประตูน้ำเนี่ยไปแล้วอ่า เดี๋ยวเดินไปท้ายวังกันครับ
โดนไหมนะ
ไม่โดนเลยครับ <laughs> เดี๋ยวค่อยๆไปเรื่อยๆครับ นี่ผมเล่น action อย่างนี้ผมเล่นไม่เป็นนะ
รออย่างเดียวเลยนะ แบบง่ายมาก
<laughs> จุดจุดนี้น่าสนใจนะเป้เห็นมีไล่ลูกปลาอยู่ มาแล้วครับ ยอมง่ายเกิน จิ๋วแจ๋วครับผม เหยื่อตกเหยื่อตกปุ๊บ กัดเลย เหยื่อตกใส่ปากเลย เหยื่อตกปุ๊บกัดเลยครับ มันจะมันจะตกใส่ปากอะ อ่ะตัวที่สามมาละ กัดไม่โดน ตามครับยังตามซ้ำโอ้โห ยังจะไม่โดนอีก สวยๆครับ อยู่ครับอยู่ครับ ได้อยู่ได้อยู่ครับไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ นึกว่าใหญ่ เอาเข้าไปเลย เข้าไปในกอหญ้า งานหยาบ
เสียย่านะ
ใช่ครับ
ทำนะตรงนี้
ครับผม <laughs> มีมือข้างเดียว <laughs> ออกไหมออกไหม อ่าได้ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
ฮ่า แต่เที่ยว อ่า สวยงาม
อ่า ได้พออีกหนึ่งแต้มครับ กัดวิ่งเลยนึกว่าตัวใหญ่
รถไฟนะนะ
รถไฟเหมือนเดิมครับผม
ไปแล้วมั้งเนี่ยผม
อ้าวทุกคนดู นี่มือข้างที่หักนะ เริ่มใช้ได้ใช้มือได้แล้ว <laughs> อันนี้มากายภาพมากายภาพ ตอนกัดไม่ได้กด อัดคลิปไว้ ตัวเล็กครับตัวเล็ก กัดเบาๆ กัดเบาๆนะครับแต่เข้านะเต็มคำ
ใหญ่ป๊อปนิดเดียวแม่ยังกล้ากัด
ปลากับเหยื่อตัวพอกันเลย แล้วเต็มคำเลยนะครับ ตัวนี้ไม่เอานะครับเล็ก ไปไปโต มือก็เจ็บ
ไมโครครับนะ
ฮะ
ไมโคร
อะไรนะครับ
ไม่ไม่กัดไมโคร
ไม่ไม่ ไมโครใช่ครับ
ปลาชาวล็อก
ปลาชาวล็อกปลาชาวล็อกแรงดีด้วยนะ แล้วก็ยกไม่ได้ นี่สู้แบบทุลักทุเลมากเลยครับ
เดี๋ยวก็หงายนะเล่นให้หงายเลย
ไปออกไปออกไป
สู้ตามสไตล์เราเจ็บแขนนะ
<laughs> สู้สู้ตามสภาพ <laughs> เอออย่าเข้าไปอย่าเข้าไป ยอมแล้วยอมแล้วยอมแล้ว
ค่อยหงาย
ยอมแล้วครับยอมแล้ว ยอมแล้วครับเป้ยอมแล้ว ใส่ดีใส่ดี โอ้ยใสสวยอุ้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 ยหลุดพอดีหลุดพอดี อุ้ย หลุดพอดี โอ้โหใสดีดีกว่าเพื่อนเลย โอ้ เหนื่อย
ตัวแล้วนะห้าหกแล้ว หกตัวเล็กก็นับ
ตัวเล็กก็นับ
ผมได้อีกสามเช้านี้ตรงนี้ได้ไปเก้า
แต่ตัวนี้สวยครับตัวนี้สีสวย
ไว้สวย
ไมโครเนี่ยผมดึงยึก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 มันไล่มากัดเลย
มันมันมาส่งเหยื่ออยู่เมื่อกี้
ครับ มันโจมไมโคร
ไม่แต่ว่าแต่ว่าไม่ห้าหมื่นมันเปลี่ยนของตามอายุใช่ไหม มันก็เปลี่ยนแบบ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนโซ่เปลี่ยนอะไรตามในรอบไป เออมันก็มีประวัติด้วยกันนั้นนะ ที่เอาว่าคนคนมาซื้อมัน เออ เออ เรื่อยๆงั้นมึงถอดรถขายมึงก็ เอาของแต่งแยกขาย เออได้สองหมื่นสัตว์ขายให้อีกสองหมื่น ว่า ขายดิเพราะว่านี่ มันมีสองสองลักษณะเว้ย ลักษณะแรกคนที่ซื้อคือ ไม่มีตังค์ซื้อหรอกรถ ตัวใหญ่อะเป็นแบบไทอัมเช่นแบบ อาร์ อี อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอ พอซื้อมาแล้วปุ๊บจะขยับก็ขาย อีกอย่างหนึ่งคือ ซื้อมาแล้ว แล้วพัง คือรถอ่ะมันมันอย่างที่บอกอ่ะมัน มันมี อะไรที่มันคล้ายๆกับจะต้องทำเยอะเหมือนกันนะเว้ย
มันยังไม่สมบูรณ์ใช่ไหม
เออคือมันไม่มันไม่ได้เหมือนคาวาที่เป็นรถญี่ปุ่นแบบขี่ปุ๊บไม่มีปัญหาที่อะไรเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่อันนี้มันมีเว้ยเช่นแบบอย่างรถกูเบาสุดละ
โอ้ใจเย็นใจเย็น
ก็คือไมค์มัน
ใจเย็นใจเย็น
ไมค์มันแพ้แดดอ่ะ เออ แต่ เปลี่ยนได้เปลี่ยนมันก็หาย
กูกูดูในรีวิวที่เราซื้อ ใช้งานสามเดือนอะ
เออเออ
บอกว่า ไอ้น้ำมัน เติมเต็มถังก็หกพันยี่สิบเลย
ล้วนมันล้วน
เออ
แต่ยังก็คือเบา
วันแรกเลยรับรถจากศูนย์กลับไปรถจับ
อ่าอย่างเงี้ยหนัก
เออ ออกสวิตช์สตาร์ทเสียเลยทีเนี้ย
เออไอ้ไอ้ไอ้ก็เริ่มก็เริ่มเป็นแล้วเพราะว่าแต่รถกูอ่ะกี่ปีแล้วสี่ห้าปีแล้วมันก็
ปลาทูครับผม กัดทีละตัวมัน ง่ายไปครับ ระดับผมมันต้องกัดทีสองตัว นี่ครับ เอาสิครับปลาทูครับ กัดทีสองตัวพร้อมกันเลย จะดูไปไหนพ่อคุณเอ้ย ถ่ายรูปกัน ปลดไม่ถูกกันเลยทีเดียว มือก็เดี้ยงๆอืม เดี๋ยวนะช้าๆนะ ปลดเร็วๆไม่ได้หรอก ปลดตัวไหนก่อนล่ะทีเนี้ย อืม อืม มาอีกตัว โอ้ตัวนี้กินเต็มๆเลยครับ อดจ้างมา เดี๋ยวนะ โอเค จับมันนะ มือก็เจ็บ แต่ห้าวครับ อืม อ่า พี่แกโคตรโหดเลยครับกัดเหยื่อพร้อมกัน เนี่ยกัดตรงข้างหน้าเนี่ย
โอ้ใหญ่ด้วยน่ะ
<laughs>
ว่าเดี๋ยวไม่เอาอีกนะ
มา คัดไซส์ครับคัดไซส์ ไซส์ใหญ่เราคัดทิ้ง
นั่นไง
ไม่โดนครับ เห็นตัวเลย
ยังอยู่ยังอยู่
เรียบร้อยเฮ้ยไม่อยู่ สามเทีย นี่คลิปหลุดเลยนะได้คลิปหลุดเลย <laughs> คลิปปลาหลุด นู่นนู่นไปนู่นละ ก็ เป็นว่าวันนี้ทริปกายภาพบำบัดของผมนะครับ กับมือข้างที่หัก ที่ยังไม่หายดี ก็ผ่านไปด้วยดีไม่หักเพิ่มนะครับก็ยังใช้งานได้อยู่ ต้องมีคลิปต่อไปแน่ๆเดี๋ยวมาดูผลงานกัน โอ้โห ยี่สิบกว่าตัวได้ ดูของน้าเป้ครับ ของน้าเป้ได้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ มีอีกประมาณสิบกว่าตัว รวมๆวันนี้น่าจะมีสามสิบนะน้าเป้
น่าจะได้ครับไม่ได้ก็ใกล้เคียงเลยแหละ
ครับ สนุกมากครับผมเหนื่อยอยู่ ร่างกายยังปรับตัวไม่ได้ ไปเจอกัน อี พี หน้าครับผม